สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่ KVISdom นะครับใน อี พี ที่ สิบสี่ วันนี้พี่ต้นปาล์มนะครับ จะมาสอนน้องเรื่องปฏิกิริยาระหว่างกรดเบสและโลหะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพี่จะทบทวนสมการกรดเบสให้น้องสักเล็กน้อย แล้วก็จะเป็นสมการกรดเบสกับโลหะนะครับ แล้วก็ปฏิกิริยากับโลหะชนิดต่างๆ แล้วก็มีเพิ่มเติมเล็กน้อยเนาะตอนสุดท้ายอ่า เนาะสมการกรดเบสเหมือนเดิมเลยเนาะคือคือสมการเคมีแสดงความสัมพันธ์ระหว่างกรดกับเบส กรดบวกเบสเนาะจะได้เกลือบวกน้ำอ่าถ้าถ้าถ้า เออน้องจำได้เนาะ เอช ซี แอล บวก เอ็น เอ โอ เอช เนาะ จะได้ เอ็น เอ ซี แอล เป็นไอออนบวกกับไอออนลบเนาะบวกน้ำ อือฮึ ส่วนอันนี้เนาะเป็นกรดอีกตัวหนึ่งกรดไนตริกบวกกับ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์จะได้โพแทสเซียม ไนเตรต บวกน้ำเนาะอันนี้พี่ขอโทษหมึกเผลอเขียนทับไป ต่อไปเนาะเป็นสมการกรดเบสของ ของถ้าใช้กับโลหะเนาะอันนี้เป็นกรดเบสบวกกับโลหะ จะได้เกลือโลหะ บวกกับแก๊สไฮโดรเจนคราวนี้จะไม่ได้น้ำแล้วนะน้องจะได้แก๊สไฮโดรเจนเกลือก็จะเป็นเกลือของโลหะเนาะเพราะเรามีโลหะเข้ามาอ่า กรดไฮโดรคลอริกบวกกับซิงค์จะได้ซิงค์คลอไรด์บวกแก๊สไฮโดรเจน โซเดียมไฮดรอกไซด์เนาะตัวเบสบวกกับซิงค์ ก็ได้ได้ เอ็น เอ สอง แซด เอ็น โอ สอง ซิงค์ซัลเกต ซิงค์ ซิงค์ซินเกตอ่า ซิงค์ซินเกต ตัวนี้น้องก็จะอ่านเป็นซิงเกตแต่น้องไม่ต้องจำก็ได้น้องไม่ต้องจำไม่จำไม่ต้องจำพี่เอามาเล่ากล่าวให้น้องฟังเฉยๆฟังไปเรื่อยๆเข้าหัวเอง อันนี้เนาะ น้องอันนี้พี่ใส่โลหะลงไปในกรดเนี่ยนี่ใส่พี่ใส่โลหะ ลงไปในหลอดทดลองที่มีกรดมีเบสอยู่ น้องเห็นฟองแก๊สเนี่ยฟองแก๊สเนี่ยน้องควรจะแบบอ่ารู้ได้เลยเนาะว่าเนี่ยคือแก๊สไฮโดรเจน เพราะจากสมการเมื่อกี้น้องจากสมการเมื่อกี้ เอ๊ะ สมการเมื่อกี้เนาะ กรดบวกเบส กรดหรือเบสบวกโลหะเนี่ยจะได้เกลือโลหะบวกแก๊สไฮโดรเจน เพราะฉะนั้นฟองแก๊สที่เกิดออกมาเนี่ย ก็ได้เป็นแก๊สไฮโดรเจนอ่า อือฮึน้องก็ต้องแบบสันนิษฐานไว้อย่างนี้เลยว่าเป็นแก๊สไฮโดรเจนเนาะ โลหะที่ทำปฏิกิริยากับกรดนะน้องก็อย่างเช่นแมกนีเซียม ไอออน ซิงค์หรือพวกอลูมิเนียมอะไรพวกนี้เนาะ แมกนีเซียม บวกไฮโดรคลอริกก็จะได้พวกแมกนีเซียมคลอไรด์บวกแก๊สออกซิเจน ไอออนบวกกรดซัลฟูริกเนาะจะได้ เอฟ อี เอส โอ สี่ บวกแก๊สไฮโดรเจน ซิงค์บวกกรดไฮโดรคลอริกซิงค์คลอไรด์บวกแก๊สไฮโดรเจนเนาะอันนี้คือโลหะที่ทำปฏิกิริยากับกรด ก็แน่นอนก็มีโลหะที่ทำปฏิกิริยาเบสก็อย่างเช่นซิงค์ กับอลูมิเนียมเนาะสองตัวนี้แน่ๆเหมือนตัวที่ทำปฏิกิริยากับเบสเนี่ยเหมือนจะน้อยกว่าตัวที่ทำปฏิกิริยากับกรดถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะอลูมิเนียม บวกก็บวกโซเดียมไฮดรอกไซด์บวก เอ็น เอ โอ เอช ได้ Na เอ็น เอ เอ แอล โอ สอง บวกแก๊สไฮโดรเจน อย่าลืม ซิงค์บวก เอ็น เอ โอ เอช ก็จะได้ตัวนี้เนาะตัวเดิม โซเดียมซิงเกตบวกแก๊สไฮโดรเจนเนาะ ซึ่งนี่น้องนะน้อง ปฏิกิริยาก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้น้องๆอันนี้คือ ระดับความแบบ การทำปฏิกิริยาเนาะ เช่นนี่จะอยู่ตรงนี้พวกที่อยู่ด้านใต้ตรงนี้น้อง จะไม่ทำปฏิกิริยากับกรด ก็จะไม่เกิดเนาะไม่เกิด ไม่เกิดฟองแก๊สก็จะเป็นพวกนี้ น้องจำไปเลยก็ได้ก็คือพวกที่ค่อนข้างที่แบบเสถียรไม่ทำกับอะไรทั้งนั้นแข็งแกร่งพอ พวกออรัมหรือเรียกว่าทองแพลตินัมเมอร์คิวรี เอช จี ซิลเวอร์ เอ จี หรือ copper เนาะส่วนด้านบนนี้ก็ น่าจะทำหมดแหละ ด้านล่างจะไม่ทำแต่ว่ามีข้อยกเว้นอ่าเนาะอันนี้น้องต้องจำไป copper จะทำปฏิกิริยากับกรด ไนตริก หรือ ซัลฟูริกก็ทำนะแต่เป็นซัลฟูริกที่ ต้อง ร้อนด้วยต้องมีอุณหภูมิสูงอันนี้เดี๋ยวโจทย์ก็จะบอกน้องเองถ้าเกิดว่าเป็นซัลฟูริกเฉยๆเนี่ยคือแบบน้องจำไปเลยว่าเป็นกรดไนตริกที่ทำปฏิกิริยากับ copper แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นซัลฟูริกแล้วเขาบอกว่า hot มาเนี่ยน้องต้องเริ่มเอะใจละมันเอ๊ะยังไง ซึ่งอันนี้มันจะทำปฏิกิริยากับกรดนะน้อง ซึ่งเหตุผลที่มันทำปฏิกิริยากรดไนตริกเนี่ยน้องน้องสังเกตดูดี ไม่มีแก๊สไฮโดรเจน มี เอ็น โอ สอง โผล่ออกมา ไม่ไม่ใช่แก๊สไฮโดรเจนอ่า ตัวนี้น้องก็ต้องจำเป็นยกเว้นไว้เนาะว่า copper ก็จะทำปฏิกิริยากับกรดไนตริก ตัวนี้จำไปนะน้องพวกโลหะเสถียรต่างๆ อ่าอันนี้คือเนื้อหาเพิ่มเติมเนาะการเกิดสนิม การเกิดสนิมมันเกี่ยวยังไงกับเรื่องนี้ อันนี้เดี๋ยวพี่ยูก้าจะไปลงลึกให้เนาะ การเกิดสนิมเนี่ย ก่อนอื่นเนาะน้อง เลขออกซิเดชันก็คือตัวประจุของธาตุเนี่ยน้อง น้องเห็นซิงค์เนี่ย ซิงค์เนี่ยเป็นเลขศูนย์เนาะ ซิงค์เป็นศูนย์ ส่วนคลอรีนเนาะต้องจำได้เป็นลบหนึ่ง มีคลอรีนสองตัว ก็แปลว่าประจุของคลอรีนสองตัวเป็นลบสอง เป็นสองลบ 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 แล้ว ลบหนึ่ง เออลบหนึ่งลบสอง เป็น แล้ว ซิงค์เนี่ยแปลว่าซิงค์เป็นสองบวก เพราะว่ามันออกไปเป็นศูนย์เนาะ ประจุโดยรวมออกไปเป็นศูนย์ คลอรีนก็เป็นสองลบ ซิงค์ก็เป็นสองบวก น้องจะเห็นว่าเลขตรงนี้เปลี่ยน เลขออกซิเดชันเปลี่ยน อันนี้เป็นการที่มันทำปฏิกิริยากับกรดทำให้เกิดปฏิกิริยา redox ได้ เกิดการเปลี่ยนของเลขออกซิเดชัน แล้วมันสำคัญยังไงพี่ นี่น้อง เวลาที่มันเกิดสนิมเนี่ย เหล็กเนี่ย มันจะทำการ ให้อิเล็กตรอน ออกมา มันจะพุชอิเล็กตรอนออกมา น้องเห็นไหมตอนแรกประจุมันเป็นศูนย์ มันกลายเป็นสองบวกแล้ว มันมีการเปลี่ยนของออกซิเดชัน มันเป็นปฏิกิริยา reduction ขั้นแรกในการเกิดสนิม มันเกิดสนิมได้เนี่ย มันเกิดปฏิกิริยา redox ขึ้นมา ซึ่งก็คือการเปลี่ยนของเลขออกซิเดชัน ซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับ เวลาที่กรดเบส react กับโลหะเลยน้อง แปลว่ามันเหมือนกรดเบสเนี่ยมันไปเร่งการเกิดสนิม พอมีพวกกรดเบสอยู่เนี่ยทำให้การกัดกร่อนของโลหะทำให้มันเกิดสนิมง่ายขึ้นเนาะ อือฮึ มันก็จะเล่นประมาณนี้ ส่วนรู้วันนี้เอาไปทำอะไรได้น้อง อย่างเช่นแก๊สที่เกิดขึ้นคือแก๊สอะไรเป็นอย่างไร อ่า ก็ คือกรดบวกเบสเนาะ กรดบวกเบส จะได้เกลือโลหะ เกลือโลหะบวกแก๊ส ไฮโดรเจน มันก็จะเป็นแบบ อ่า มันเป็นแก๊สอะไร มันเป็นแก๊สไฮโดรเจน หรือบางทีแบบ น้องต้องจำคุณสมบัติของแก๊สไฮโดรเจนให้ได้เนาะ อย่างเช่นแก๊สไฮโดรเจนเนี่ย เมื่อเอาไปจุดไฟเนี่ย มันจะเกิด ประกายแปะ อาจจะดังเสียง มันจะเกิดระเบิด แต่พอเล็กๆเนี่ยอาจจะดังเสียงเปาะขึ้นมา แปะดังๆ อือฮึ เขาก็จะบอกว่าพอไปทำปฏิกิริยานี้เก็บแก๊สมา พอเอาไม้ขีดไฟเข้าไปมันเกิดระเบิดแปะ น้องรู้เลยมันเป็นแก๊สไฮโดรเจน แล้วน้องก็แบบ อืม อาจจะเป็นปฏิกิริยากรดเบสแล้วได้ กรดเบส กรดเบสอันพี่ลืมบวกโลหะเข้าไป กรดเบสทำปฏิกิริยากับโลหะแล้วได้แก๊สไฮโดรเจน อันนี้เป็นหนึ่งในปฏิกิริยาที่ common มากเลยเนาะที่เกิดแก๊สไฮโดรเจน น้องจำไม่ได้เนาะ ว่าแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยมันเกิดจากอันนี้ แล้วมันก็ ระเบิดติดไฟ มีสองอย่างนะน้องน้องอย่าสับสน อันนี้คือติดไฟกับช่วยให้ไฟติดเนาะอืมอันนี้คือติดไฟ ระเบิดได้ ช่วย ไฟติด โลหะที่ทำปฏิกิริยาเป็นมีโอกาสเป็นตัวใดเนาะอย่างที่น้องจำได้ มันจะมีโลหะที่ทำปฏิกิริยากับเบส อย่างเช่นอลูมิเนียม ซิงค์โลหะที่ทำปฏิกิริยากับกรดอลูมิเนียม เอ้ยซิงค์อลูมิเนียม แมกนีเซียม ไอออนอะไรพวกนี้ ถ้ามันทำปฏิกิริยา มันอาจจะเป็นพวกนี้ หรือถ้ามันไม่ทำปฏิกิริยาเนี่ย น้องก็ต้องสันนิษฐานแล้วมันจะไม่ทำปฏิกิริยา มันจะไม่เกิดแก๊สไฮโดรเจนอะไรพวกนี้ มันทำปฏิกิริยาหรือไม่ ดู reactivity เนาะของมันจาก ตารางเนี้ย ไอ้พวกพวกตรงเนี้ยน้อง ว่ามันเกิดปฏิกิริยาหรือเปล่า เกิดปฏิกิริยาได้ไหม มันจะดำเนินต่อไปได้หรือเปล่า เกิดแก๊สไหมอะไรประมาณนี้มันจะไปออกข้อสอบ อย่างเช่นแบบเอาแพลตินัมไปลงในกรดเนี่ย จะเกิดแก๊สชนิดหนึ่งขึ้นมา แก๊สชนิด แก๊สชนิดนั้นเนี่ย ถูกเอาไปใช้ในระบบทางเดินหายใจ อาจจะเอาไปใช้ในช่วยการสังเคราะห์แสงผลจะเปลี่ยนอย่างไร อันนี้น้องตอบแล้วว่าไม่เปลี่ยน เพราะมันไม่เกิดแก๊สตั้งแต่แรกอะไรประมาณนี้อือฮึ ส่วนการเกิดสนิมนี่พี่บอกแล้ว การมีกรดเนี่ยจะทำให้เร่งการเกิดสนิมได้เนาะ แปลว่าเขาอาจจะแบบ A ตะปูแช่ในน้ำมัน B ตะปูแช่ในน้ำ C คือตะปูแช่ในน้ำที่มีกรดผสมอยู่ อ่า C ก็จะกัดกร่อน มาก น้ำก็จะกัดกร่อนประมาณหนึ่งแล้วน้ำมันก็จะไม่กัดกร่อนอะไรประมาณนี้ เขาจะไปเล่นกับข้อสอบอย่างนี้เนาะ เอาไป apply อือฮึ แล้วใน part ของปฏิกิริยาระหว่างกรดเบสและโลหะ ก็เป็นช่วงสั้นๆ มันก็ไม่มีอะไรมาก ก็พี่ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้เนาะ ถ้ามีข้อสงสัยก็ทักมาถามทาง KVISdom ได้ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ